สวัสดีครับ วันนี้ เราจะทำน้ำเงี้ยวนะครับ ส่วนผสมหลักๆมันก็จะมีหนึ่ง อันนี้ น้ำพริกน้ำเงี้ยวนะครับ มันก็จะมีพวกพริกแดงกระเทียม พวกหอมแดงพวก ถั่วเน่าพวกอะไรเนี่ยครับใส่เกลือใส่อะไรปรุงรสเข้าไป แต่เราเป็นพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ เราซื้อสำเร็จเลยง่ายดี แล้วก็มีเลือดครับ เลือดหมูครับ แต่อันนี้เป็นเลือดไก่ เนาะแล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีหมู มีซี่โครง แล้วก็สำคัญก็คือ ดอกงิ้วครับ ดอกงิ้วนะครับ มีสรรพคุณบำรุงเลือดด้วย อันนี้คือหัวใจหลักของน้ำเงี้ยวนะครับ ต้องแช่ ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ แต่ถ้า เร่งด่วนก็ใช้ต้มครับ ต้มน้ำร้อนนะครับ จะได้เปื่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาทำกันเลย ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ลงไปในหม้อครับ ต้ม ให้เดือดแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ใส่เกลือใส่น้ำปลาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเลือดใส่ทีหลังนะครับ จะเละ เรียบร้อยครับ น้ำเงี้ยวง่ายๆ